EP 2 ของรักสาปสูญ The Cursed Love เข้มข้นตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อขุนเขารู้ว่าศิวัตรเป็นลูกฆาตกรที่ฆ่าพ่อของตัวเอง จึงไล่ออกจากโฮมสเตย์ด้วยความแค้น แต่อาเกตขอให้ศิวัตรอยู่รักษาตัว ขุนเขาจึงยอมแบบไม่เต็มใจ คืนหนึ่ง ขุนเขาบุกเข้าห้อง พบศิวัตรป่วย สั่งให้ถอดเสื้อเพื่อเช็ดตัว ศิวัตรเขินหนัก ขุนเขาจับถอดให้เอง เช็ดทุกซอกทุกมุมแบบดุดันแต่ใส่ใจ หลังอาการดีขึ้น ศิวัตรแอบขโมยสร้อยหินศักดิ์สิทธิ์ของขุนเขา เพื่อออกตามหาเมืองตามพรอลิง โปรดักชันฟอร์มยักษ์ ทุนสร้าง 20 ล้าน CG โดย Fat Cat Studios กำกับโดยใหม่ ภวัต นักแสดงรุ่นใหม่แจ้งเกิดยกทีม EP 1 ยอดวิว YouTube ใกล้แตะ 1 ล้าน ฟีเวอร์ทั้งไทยและ International Fan ห้ามพลาด รักสาปสูญ The Cursed Love EP 2 วันพุธที่ 15 ตุลาคม เวลา 22 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง 3 HD ดูออนไลน์ที่ 3 plus และเวอร์ชั่น Uncut ทาง YouTube ช่อง AYU Entertainment Official